เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานชาดกเรื่องชูชก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ตำบลทุนวิทย์ เขตเมืองกลิงคราช มีพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่งชื่อว่าชูชก หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน ชูชกนั้นขอทานจนได้เงินมามาก ครั้นจะเก็บไว้เองก็กลัวจะสูญหาย จึงได้นำเอาเงินไปฝากเพื่อนพราหมณ์เอาไว้ อยู่มาวันหนึ่ง ชูชกไปหาเพื่อนพราหมณ์ที่ตนได้ฝากเงินเอาไว้ จะขอเงินกลับไป แต่ปรากฏว่าพราหมณ์ผู้นั้นได้นำเงินไปใช้จนหมดแล้ว จะหามาใช้ให้ชูชกก็หาไม่ทัน จึงจูงเอาลูกสาวที่ชื่อว่าอมิตดามายกให้แก่ชูชก พราหมณ์ผู้นั้นได้กล่าวแก่ชูชกว่า ท่านจงรับเอาอมิตดาลูกสาวเราไปเถิด จะเอาไปเลี้ยงเป็นลูกหรือภรรยา หรือจะเอาไปเป็นทาสรับใช้ปรนนิบัติ ก็สุดแล้วแต่ท่านจะเมตตา ชูชกเห็นนางอมิตดาหน้าตาสะสวยงดงามก็หลงรัก จึงพานางไปบ้านเลี้ยงดูนางในฐานะภรรยา นางอมิตดาอายุยังน้อย หน้าตางดงาม และมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ นางจึงยอมเป็นภรรยาชูชกผู้แก่เฒ่า รูปร่างหน้าตาน่ารังเกียจ อมิตดาปรนนิบัติชูชกอย่างภรรยาที่ดีจะพึงกระทำทุกประการ นางตักน้ำตำข้าวหุงหาอาหาร ดูแลบ้านเรือน ไม่มีขาดตกบกพร่อง ชูชกไม่เคยต้องบ่นว่าหรือตักเตือนหรือสั่งสอนแต่อย่างใดทั้งสิ้น ความประพฤติที่ดีเพียบพร้อมของนางอมิตดาทำให้เป็นที่สรรเสริญของบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายในหมู่บ้านนั้น ในไม่ช้าบรรดาพราหมณ์เหล่านั้นก็พากันตำหนิติเตียนภรรยาของตนที่ไม่ได้ประพฤติตนเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างอมิตดา บางบ้านก็ถึงกับทุบตีภรรยาเพื่อให้รู้จักเอาอย่างนางอมิตดา เหล่านางพราหมณีทั้งหลายได้รับความเดือดร้อนก็พากันโกรธแค้นนางอมิตดาว่าเป็นต้นเหตุ วันหนึ่งขณะที่นางอมิตดาไปตักน้ำในหมู่บ้าน บรรดานางพราหมณีก็รุมกันเย้ยหยันที่นางมีสามีแก่หน้าตาน่าเกลียดอย่างชูชก นางพราหมณีพากันกล่าวว่า นางก็อายุน้อยหน้าตาก็งดงามทำไมมายอมอยู่กับเฒ่าชราน่ารังเกียจอย่างชูชก หรือว่ากลัวว่าจะหาสามีไม่ได้ มิหนำซ้ำยังทำตนเป็นกาลกินีพอเข้ามาในหมู่บ้านก็ทำให้ชาวบ้านสิ้นความสงบสุข เขาเคยอยู่กันมาดีๆ พอนางเข้ามาก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าหาความสงบไม่ได้ นางอย่าอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกเลยจะไปไหนก็ไปเสียเถิด ไม่เพียงกล่าววาจาด่าทอ ยังพากันหยิกทึ้งทำร้ายนางอมิตดาจนนางทนไม่ได้ต้องหนีกลับบ้านร้องไห้มาเล่าให้ชูชกฟัง ชูชกจึงบอกว่าต่อไปนี้นางไม่ต้องทำการงานสิ่งใดชูชกจะเป็นฝ่ายทำให้ทุกอย่าง นางอมิตดาจึงกล่าวว่า ภรรยาที่ดีจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร จะปล่อยให้สามีมาปรนนิบัติรับใช้เราทำไม่ได้หรอก ลูกหญิงที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดีย่อมจะไม่นั่งนอนอยู่เฉยๆดีแต่ชี้นิ้วให้ผู้อื่นมาปรนนิบัติตน นี่แน่ชูชกถ้าท่านรักเราจริงท่านจงไปหาบริวารมาปรนนิบัติรับใช้เราดีกว่า ชูชกได้ฟังดังนั้นก็อัดอั้นตันใจไม่รู้จะไปหาข้าทาสหญิงชายมาจากที่ไหน นางอมิตดาจึงแนะว่า ขณะนี้พระเวสสันดรเสด็จออกมาจากเมืองสีพีมาทรงบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าเขาวงกต พระองค์เป็นผู้ใฝ่ในการบริจาคทานท่านจงเดินทางไปขอบริจาคพระชาลีกันหาโอรสธิดาของพระเวสสันดรมาเป็นข้าทาสของเราเถิด ชูชกไม่อยากเดินทางไปเลยเพราะกลัวอันตรายในป่าแต่ครั้นจะไม่ไปก็กลัวนางอมิตดาจะทอดทิ้งไม่ยอมอยู่กับตน ในที่สุดชูชกจึงตัดสินใจเดินทางไปเขาวงกตเพื่อทูลขอพระชาลีกันหา เมื่อไปถึงบริเวณปากทางเข้าสู่เขาวงกต ชูชกก็ได้พบพรานเจตบุตรผู้รักษาปากทาง หมาไล่เนื้อที่พรานเลี้ยงไว้พากันรุมไล่ต้อนชูชกขึ้นไปจมมุมอยู่บนต้นไม้ เจตบุตรก็เข้าไปตะคอกขู่ ชูชกนั้นเป็นคนมีไหวพริบสังเกตดูเจตบุตรก็รู้ว่าเป็นคนซื่อสัตย์มีฝีมือเข้มแข็งแต่ขาดไหวพริบจึงคิดจะใช้วาจาลวงเจตบุตรให้หลงเชื่อพาตนเข้าไปพบพระเวสสันดรให้ได้ ชูชกจึงกล่าวแก่เจตบุตรว่า นี่แน่เจ้าพรานป่าหน้าโง่เจ้าหารู้ไหมว่าเราเป็นใคร ผู้อื่นเขาจะเดินทางมายากลำบากทำไมจนถึงนี่ เรามาในฐานะทูตของพระเจ้าสัญชัยเจ้าเมืองสีพี จะมาทูลพระเวสสันดรว่าบัดนี้ชาวเมืองสีพีได้คิดแล้วจะมาทูลเชิญเสด็จกลับพระนคร เราเป็นผู้มาทูลพระองค์ไว้ก่อนเจ้ามัวมาขัดขวางเราอยู่อย่างนี้เมื่อไหร่พระเวสสันดรจะได้เสด็จคืนเมือง เจตบุตรได้ยินก็หลงเชื่อเพราะมีความจงรักภักดี อยากให้พระเวสสันดรเสด็จกลับเมืองอยู่แล้วจึงขอโทษชูชกจัดการหาอาหารมาเลี้ยงดูแล้วชี้ทางให้เข้าไปสู่อาสมที่พระเวสสันดรบำเพ็ญพรตภาวนาอยู่ เมื่อชูชกมาถึงอาสมก็คิดได้ว่าหากเข้าไปทูลขอพระโอรสธิดาในขณะพระนางมัทรีอยู่ด้วย พระนางคงจะไม่ยินยอมยกให้เพราะความรักอาลัยในพระโอรสธิดาจึงควรจะรอจนพระนางเสด็จไปหาผลไม้ป่าเสียก่อนจึงค่อยเข้าไปทูลขอต่อพระเวสสันดรเพียงลำพัง ในวันนั้นพระนางมัทรีรู้สึกไม่สบายพระทัยเพราะในตอนกลางคืนพระนางทรงฝันร้ายว่ามีบุรุษร่างกายกำยำถือดาบมาตัดแขนซ้ายขวาของพระนางขาดออกจากกาย บุรุษนั้นควักดวงเนตรซ้ายขวาแล้วยังผ่าเอาดวงพระทัยของนางไปด้วย พระนางมัทรีทรงสังหรณ์ว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจึงทรงละลาละลังไม่อยากไปไกลจากอาสมแต่ครั้นจะไม่ไปก็จะไม่มีผลไม้มาให้พระเวสสันดรและพระโอรสธิดาเสวย พระนางจึงจูงโอรสธิดาไปฝากฝังกับพระเวสสันดรขอให้ทรงดูแลตรัสเรียกหาให้เล่นอยู่ใกล้ๆบรรณศาลาพร้อมกับเล่าความฝันให้พระเวสสันดรทรงทราบ พระเวสสันดรทรงหยั่งรู้ว่าจะมีผู้มาทูลขอพระโอรสธิดา แต่ครั้นจะบอกความตามตรงพระนางมัทรีก็คงจะทนไม่ได้ พระองค์เองนั้นตั้งพระทัยมั่นว่าจะบริจาคทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกประการในกายนอกกายแม้แต่ชีวิตและเลือดเนื้อของพระองค์เอง หากมีผู้มาทูลขอก็จะทรงบริจาคให้โดยมิทรงเสียดายหรือหวาดหวั่น พระเวสสันดรจึงตรัสกับพระนางมัทรีว่าจะดูแลพระโอรสธิดาให้ พระนางมัทรีจึงเสด็จไปหาผลไม้ในป่าแต่ลำพัง ครั้นชูชกเห็นได้เวลาแล้วจึงมุ่งมาที่อาสม ได้พบพระกัณหาชาลีส่งเล่นกันอยู่ที่หน้าอาสมก็แกล้งขู่ให้ทั้งสองตกพระทัยเพื่อข่มขวัญไว้ก่อน แล้วชูชกก็เข้าไปเฝ้าพระเวสสันดร กล่าววาจากราบทูลด้วยโวหารอันอ้อมค้อมลดเลี้ยวชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อทูลขอพระโอรสธิดาไปเป็นข้าช่วงใช้ของตน พระเวสสันดรทรงมีพระทัยยินดีที่จะบริจาคบุตรเป็นทานอันหมายถึงว่าพระองค์เป็นผู้สละกิเลสความหวงแหนในทรัพย์สมบัติทั้งปวง แม้กระทั่งบุคคลอันเป็นที่รักก็สามารถสละเป็นทานเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ แต่พระองค์ทรงผัดผ่อนต่อชูชกว่าขอให้พระนางมัทรีกลับมาจากป่าได้ร่ำลาโอรสธิดาเสียก่อนชูชกก็ไม่ยอมกลับทูลว่า หากพระนางกลับมาสัญชาตญาณแห่งมารดา ย่อมจะทำให้พระนางห่วงแหนห่วงใยพระโอรสธิดา ย่อมจะไม่ทรงให้พระโอรสธิดาจากพรากไปได้ หากพระองค์ทรงปรารถนาจะบำเพ็ญทานจริงก็โปรดยกให้หม่อมฉันเสียแต่บัดนี้เถิด พระเวสสันดรจนพระทัยจึงตรัสเรียกหาโอรสธิดาแต่พระกัณหาชาลีซึ่งแอบฟังความอยู่ใกล้ๆได้ทราบว่าพระบิดาจะยกตนให้แก่ชูชกก็ทรงหวาดกลัวจึงพากันไปหลบซ่อนโดยเดินถอยหลังลงสู่สระบัวเอาใบบัวบังเศียรไว้ ชูชกเห็นสองกุมารหายไปจึงทูลประชดประชันพระเวสสันดรว่าไม่เต็มพระทัยบริจาคจริงส่งให้สัญญาณสองกุมารหนีไปซ่อนตัวเสียที่อื่น พระเวสสันดรจึงทรงต้องออกตามหาพระชาลีกันหา ครั้นทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าเดินขึ้นมาจากสระ จึงตรัสเรียกพระโอรสธิดาว่า ชาลีกันหาเจ้าจงขึ้นมาหาพ่อเถิด หากเจ้านิ่งเฉยอยู่พราหมณ์เฒ่าก็จะเยาะเย้ยว่าพ่อนี้ไร้วาจาสัตย์ พ่อตั้งใจจะบำเพ็ญทานบารมีเพื่อสละกิเลสให้บรรลุพระโพธิญาณจะได้เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกทั้งหลายในภายภาคหน้าให้พ้นจากทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด เจ้าจงมาช่วยพ่อประกอบการบุญเพื่อบรรลุผลคือพระโพธิญาณนั้นเถิด พระโอรสธิดาได้ยินพระบิดาตรัสเรียกก็รำลึกได้ถึงหน้าที่ของบุตรที่ดีที่จะต้องเชื่อฟังบิดามารดารำลึกได้ถึงความภาคเพียรของพระบิดาที่จะประกอบบารมีเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลส ทั้งยังรำลึกถึงขัตติยมานะว่าทรงเป็นโอรสธิดากษัตริย์ไม่สมควรจะหวาดกลัวต่อสิ่งใดจึงเสด็จขึ้นมาจากสระบัว พระบิดาก็จูงทั้งสองพระองค์มาทรงบริจาคเป็นทานแก่ชูชก ฝ่ายชูชก ครั้นได้ตัวพระชาลีกันหาเป็นศิษย์ขาดแล้วก็แสดงอำนาจฉุดลากเอาสองกุมารเข้าป่าไปเพื่อจะให้เกิดความยำเกรงตน พระเวสสันดรทรงสงสารพระโอรสธิดาแต่ก็ไม่อาจจะทำประการใดได้เพราะทรงถือว่าได้บริจาคเป็นสิทธิ์ขาดแก่ชูชกไปแล้ว ครั้นนางมัทรีทรงกลับมาจากป่าในเวลาพลบค่ำเที่ยวตามหาโอรสธิดาไม่พบ ก็มาเฝ้าทูลถามจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรจะทรงตอบตามความจริงก็เกรงว่านางจะทนความเศร้าโศกไม่ได้ จึงทรงแกล้งตำหนิว่านางไปป่าหาผลไม้กลับมาจนเย็นค่ำ คงจะรื่นรมมากจนลืมนึกถึงโอรสธิดาและสวามีที่คอยอยู่ พระนางมัทรีได้ทรงฟังก็เสียพระทัยทูลตอบว่า เมื่อหม่อมฉันจะกลับมาอาสมมีสัตว์ร้ายวนเวียนดักทางอยู่ หม่อมฉันจะมาก็มาไม่ได้ จนเย็นค่ำสัตว์ร้ายเหล่านั้นจึงจากไป หม่อมฉันก็มีแต่ความสัตย์ซื่อไม่เคยนึกถึงความสุขสบายส่วนตัวเลยแม้แต่น้อยนิด บัดนี้ลูกของหม่อมฉันหายไปจะเป็นตาร้ายดีอย่างไรก็ไม่ทราบ หม่อมฉันจะเที่ยวติดตามหาจนกว่าจะพบลูก พระนางมัทรีทรงออกเที่ยวตามหาพระชาลีกันหาตามรอบบริเวณศาลาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนในที่สุดพระนางก็สิ้นแรงถึงกับสลบไป พระเวสสันดรทรงเวทนาจึงทรงนำน้ำเย็นมาประพรมจนนางฟื้นขึ้นก็ตรัสเล่าว่า ได้บริจาคโอรสธิดาแก่พราหมณ์เฒ่าไปแล้ว และขอให้พระนางอนุโมทนาในทานบารมีที่ทรงกระทำไป เมื่อพระนางได้ฟังดังนั้นก็มีพระทัยค่อยบรรเทาจากความโศกเศร้า ฝ่ายชูชก พาสองกุมารเดินทางมาในป่า ระหกระเหินได้รับความลำบากเป็นอันมาก และหลงทางไปจนถึงเมืองสีพี บังเอิญเดินผ่านไปที่หน้าประทับ พระเจ้าสนชัยทรงทอดพระเนตรเห็นพระนัดดาทั้งสองก็ทรงจำได้ จึงให้เสนาไปพามาเข้าเฝ้า ชูชกทูลว่าพระเวสสันดรทรงบริจาคพระชาลีกันหาให้เป็นข้าทาสของตนแล้ว บรรดาเสนาอมาตย์และประชาชนทั้งหลาย ต่างก็พากันสงสารพระกุมารทั้งสอง และตำหนิพระเวสสันดรที่ไม่ได้ทรงห่วงใยพระโอรสธิดา พระชาลีเห็นผู้อื่นพากันตำหนิติเตียนพระบิดาจึงทรงกล่าวว่า เมื่อพระบิดาเสด็จไปผนวชอยู่ในป่า มิได้ทรงมีสมบัติใดติดพระองค์ไป แต่ทรงมีพระทัยแน่วแน่ที่จะสละกิเลสไม่หลงไหลหวงแหนในสมบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใด แม้บุคคลอันเป็นที่รักก็ย่อมสละได้เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เพราะทรงมีพระทัยมั่นในพระโพธิญาณในภายหน้า ความรัก ความหลง ความโลภ ความโกรธ เป็นกิเลสที่ขวางกั้นหนทางไปสู่โพธิญาณ พระบิดาของหม่อมฉันสละกิเลสได้ดังนี้จะมาตำหนิติเตียนพระองค์หาควรไม่ พระเจ้าสนชัยได้ฟังดังนั้นก็ยินดี จึงตรัสเรียกพระชาลีให้เข้าไปหา แต่พระชาลียังคงประทับอยู่กับชูชก และทูลว่า พระองค์ยังเป็นทาสของชูชกอยู่ พระเจ้าสนชัยจึงขอไถ่สองกุมารจากชูชก พระชาลีตรัสว่าพระบิดาตีค่าพระองค์ไว้พันตำลึงทอง แต่พระกัณหานั้นเป็นหญิง พระบิดาจึงตีค่าตัวไว้สูง เพื่อไม่ให้ผู้ใดมาไถ่ตัวหรือซื้อขายไปได้ง่ายๆ พระกัณหานั้นมีค่าตัวเท่ากับทรัพย์เจ็ดชีวิตเจ็ดสิ่ง เช่น ข้าทาสชายหญิงเป็นต้น สิ่งละเจ็ดร้อยกับทองคำอีกร้อยตำลึง พระเจ้าสนชัยก็โปรดให้เบิกสมบัติท้องพระคลังมาไถ่ตัวพระนัดดาจากชูชก และโปรดให้จัดข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงดูชูชก เพื่อตอบแทนที่พาพระนัดดากลับมาถึงเมือง ชูชกพราหมณ์เฒ่าขอทาน ไม่เคยได้บริโภคอาหารดีๆ ก็ไม่รู้จักยับยั้ง บริโภคมากจนทนไม่ไหว ถึงแก่ความตายในที่สุด พระเจ้าสนชัยโปรดให้จัดการศพชูชก และประกาศหาผู้มารับมรดก แต่ก็หามีผู้มาขอรับไม่ หลังจากนั้นพระเจ้าสนชัยจึงตรัสสั่งให้จัดกระบวนเสด็จเพื่อไปรับพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกลับคืนสู่เมืองสีพี เมื่อพระเวสสันดรและพระนางมัทรีเสด็จกลับมายังกรุงสีพี พระเจ้าสนชัยก็ได้ทรงอภิเษกพระเวสสันดรขึ้นครองเมืองสืบไป